สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนกระโดดเชือกท่า Side Open นะครับผมแบบนี้เลย ครับสำหรับการฝึกท่า Side Open เนี่ยก็พอเราฝึกได้แล้วนะครับผมมันก็จะช่วยให้เราผสมผสานท่าได้ smooth มากขึ้นแล้วก็เท่มากขึ้นนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะครับผมทักกันเข้ามาถามเยอะมากๆเลยว่าอยากให้ผมสอนท่านี้นะครับวันนี้ก็มาสอนเลยนะครับผมโอเค การเล่นท่า Side Open นะครับผมก็คือเราจะกระโดดแบบนี้แล้วเราก็ side ออกไปด้านข้างทีละข้างใช่ไหม ก็ง่ายๆเลยก็คือการ side swing ออกไปข้างเดียวแบบนี้ ข้างเดียวแบบนี้แล้วก็กระโดดใช่ไหม คราวนี้วิธีการฝึกเริ่มแรกนะครับเรา ลองไม่ต้องใช้เชือกก่อน เพราะว่าพื้นฐานแรกนะครับผมพอร่างกายของเรามือกับเท้าเราเนี่ยมันยังไม่สัมพันธ์กันดังนั้นแนะนำให้ลองฝึกมือเปล่าก่อนนะครับผมลักษณะของมือเนี่ยให้เราอยู่ประมาณนี้นะครับผมแนบลำตัวเนาะตอนที่เราจะฝึกนะครับผมนั่นก็คือการไซด์ไปข้างหนึ่งผมแนะนำดีกว่าอันนี้เป็นเทคนิคเสริมนะครับผมนั่นก็คือให้เราฝึกข้างขวาก่อนข้างขวาไปก่อนนะครับผมโดยมือข้างขวาเนี่ยคว่ำนะครับผมตอนแรกมือเราจะหงายใช่ไหมตอนเราหมุนเชือกมือเราจะหงายคราวนี้ให้เราคว่ำมือไปนะครับผมโดยลักษณะคว่ำมือเนี่ยเหมือนกับแบบเราจะประกบกันแบบนี้นะแต่เป็นลักษณะการกำเชือกใช่ไหม มือขวาที่เราถนัดเนี่ยเราไซด์ออกไปทางด้านซ้ายนะครับผมและมือขวาจะอยู่เหนือมือซ้ายนะครับผมเล็กน้อยนะครับผมแล้วมือซ้ายเนี่ยจะอยู่กับที่นะครับผมเนาะคราวนี้พอได้แล้วเนี่ยมันออกไปด้านข้างแล้วนะให้เราดึงมือขวากลับโดยหงายมือนะครับผมคว่ำไปแล้วก็หงายมือคว่ำไปแล้วก็หงายมือคว่ำไปแล้วก็หงายมือแบบนี้คราวนี้พอเราฝึกข้างขวาแล้วนะเราลองมาฝึกข้างซ้ายบ้างข้างซ้ายก็เหมือนกันนะครับคว่ำมือซ้ายไป นะครับโดยมือซ้ายเนี่ยจะอยู่เหนือมือขวาเล็กน้อยเช่นกันนะครับผมแล้วก็มือขวาเนี่ยอยู่เฉยๆเลยในลักษณะหงายมือซ้ายเนี่ยคว่ำแล้วเราก็ดึงซ้ายกลับ คว่ำแล้วก็ซ้ายกลับซ้ายคว่ำซ้ายกลับซ้ายคว่ำซ้ายกลับพอได้แล้วเราลองขวาปึ๊บซ้ายปึ๊บขวา ซ้ายแบบนี้นะครับผมตอนคว่ำไปเราเหวี่ยงเชือกออกไปแบบเป็น side swipe side swing เนาะเราเหวี่ยงออกไปด้านข้างซ้ายแล้วเราก็ดึงกลับมาเนาะถ้าเราเอามือข้างขวาเนี่ยเสมอกับข้างซ้ายนะครับผมจะทำให้เชือกเราพันกันนะดังนั้น ขวาอยู่บนปั๊บคราวนี้ซ้ายอยู่บนดึงกลับขวาอยู่บนดึงกลับโดยหงายซ้ายอยู่บนดึงกลับแล้วก็หงายแบบนี้นะครับผมพอเราฝึกมือชินแล้วนะครับมือชินแล้วเราลองกับเชือกนะครับ พอเรามาลองกับเชือกนะครับผมให้ทำแบบที่ยังไม่ต้องกระโดดนะครับยังไม่ต้องกระโดดเลยก็เหวี่ยงออกไปด้านข้างก่อนแล้วก็ดึงกลับแค่นี้นะครับผม เริ่มข้างขวาก่อน ดึงคว่ำแล้วก็หงายนะครับดูใหม่นะครับ คว่ำแล้วก็หงาย ข้างซ้ายจะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมคราวนี้มาดูข้างซ้ายบ้างนะครับผม ซ้ายคว่ำแล้วก็หงาย ซ้ายคว่ำแล้วก็หงายเห็นไหมขวายังจะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเอาไหม ซ้ายคว่ำแล้วก็หงาย โอเค พอเราได้เทคนิคที่2แล้วนะครับผมให้ ฝึกกระโดด1ครั้งนะครับผมโดยทำข้างขวาแล้วก็กลับมากระโดดนะครับดูตัวอย่างนะครับก็คือ ปั๊บกระโดดข้ามแล้วก็หยุดนะครับ พอเราได้ข้างขวาแล้วให้เราลองทำข้างซ้าย ปึ๊บแล้วก็กระโดดแค่นี้นะครับผมหยุดก่อนเนาะ ขวากระโดดหยุดนะครับเหวี่ยงเชือกกลับ ซ้ายกระโดดหยุดเหวี่ยงเชือกกลับนะครับ หยุดเหวี่ยงเชือกกลับนะครับผมคราวนี้พอ เราฝึกจนคล่องแล้วนะครับแนะนำให้ฝึกจนคล่องก่อนนะครับผมฝึกจนคล่องก็คือเชือกเนี่ยจะไม่ติดเท้าเลยเนาะคราวนี้เราลองกระโดดนะครับผมกระโดดโดยฝึกข้างขวาก่อนจะดีที่สุดนะครับผมเพราะเป็นข้างที่ถนัดเนาะ เราก็กระโดดแบบ basic ก่อน กระโดด basic เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนที่เราฝึกเลยก็คือขวาปึ๊บแล้วก็กลับมา basic ซ้ายปั๊บแล้วก็มา basic ขวา ซ้าย ขวาคว่ำแล้วก็หงาย ซ้ายคว่ำแล้วก็หงาย basic คราวนี้มันก็ติดอยู่ที่จังหวะการกระโดดอยู่ใช่ไหมดังนั้นลักษณะของการกระโดดนะครับผมเราจะกระโดด1ครั้งปั๊บซ้ายปั๊บอย่างนี้ก่อน นะครับฝึกอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ก่อน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เรายังไม่ต้องกระโดดต่อเนื่องก็ได้นะครับ ฝึก จังหวะอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม พอเราได้ชินแล้วพอเราชินแล้วเราก็เริ่มเพิ่มจังหวะได้เลยนะครับ มันก็จะมีการเบิ้ลจังหวะหนึ่ง มันก็ต่อท่ามา running นะครับผม side open มันก็จะดู smooth ขึ้นนะครับ ถ้าเป็น basic เนี่ย มันจะมีการทิ้งจังหวะตรงกลางอยู่1ครั้งนะครับผม แบบนี้ พอเป็น running นะครับผมมันก็จะ smooth ต่อเลยนะครับผมก็เป็นแบบนี้ มันจะไม่มีทิ้งจังหวะเพราะว่าขาจะยกข้างหนึ่งแล้ววางเท้าข้างหนึ่ง มันก็เลย smooth นะครับ โอเคสำหรับการสอนท่า Side Open ก็จบแล้วนะครับผมถ้ายังไงก็ลองไปฝึกกันผมเชื่อได้เลยว่าถ้าดูคลิปนี้เสร็จคุณฝึกได้แน่นอนนะครับผมก็ลองเข้าไปฝึกกันดูนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ผมด้วยที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้ทำได้แล้วยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนเข้ามาอ่านแล้วเข้ามาแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย